เริ่มต้นหายใจ หายใจเข้าครับนับ 1 2 3 4กลั้นลมหายใจ 1 2 3 4กลั้นไว้ครับ 5 6 7ผ่อนลมหายใจออกทางปาก 1ดีครับ 2 3 4ช้าๆนะ 5 6 7 8เข้า 1 2 3เต็มที่เลย 4กลั้น 1 2ดี 3 4 5 6 7ออก 1ช้าๆผ่อนลมออกทางปาก 4 6 7 8เข้า 1 2 3 4กลั้น 1กันไว้ครับ 2 3 4 5 6 7ผ่อนออก 1 2 3 4 5ช้านะ 6 7 8ดีครับเข้า 1 2 3 4กลั้น 1 2 3กลั้นไว้ 4 5 6ดี 7ออก 1ช้าช้า 3 4 5 6 7ดีครับ 8ต่อ 1เข้า 2 3 4กลั้นฮึบ 1 2 3 4 5 6ดี 7ออก 1เลี้ยงไว้นะ 2เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ 3 4 5 6ปล่อยให้หมด 7 8ดีเข้า 1 2 3อีกนิดนึง 4กลั้น 1 2 3 4ใครหน้ามืดพักก่อนนะ 5 6 7ออกครับ 1ดี 2 3 4 5 6 7ขออีก2เซต 8เข้า 1 2เต็มปอดเลย 3ดี 4กลั้น 1 2 3 4 5กันไว้ 6 7ออกช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7เซตสุดท้ายครับเข้า1 2 3 4กลั้น1 2 3 4 5 6 7ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ3 4 5 6 7และ8ผ่อนคลายนะครับหลับตาลงช้าๆนิดนึง ปล่อยลมหายใจให้เป็นธรรมชาติ เห็นลมหายใจนะครับคือรับรู้รู้สึก ถึงลมหายใจที่เข้า แล้วก็ลมหายใจที่ออก ไม่คาดหวัง ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ให้รู้สึกถึงปัจจุบันขณะ ทำหน้าที่ของผู้ดูที่ยอดเยี่ยมนะครับ ดูลมหายใจที่กำลังเข้าแล้วก็ออก อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีแบบแผนไม่มีรูปแบบ แค่อยู่กับปัจจุบัน ให้เราได้อยู่นิ่งๆหลังจากที่วิ่งวุ่นมาตลอดทั้งวัน อยู่กับตัวเราเองสักชั่วระยะเวลาหนึ่ง และตอนนี้นะลองส่ง ความรู้สึกรักตัวเองอย่างซาบซึ้ง กลับมาที่ข้างในครับ เห็นว่าหัวใจของดวงนี้กำลังเต้นอยู่ ซึ่งเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วนะ ลองส่งคำถาม เข้ามาที่ตัวคุณคนข้างในดู คำถามก็คือ วันนี้เธอเหนื่อยไหม ถ้าเธอเหนื่อย ก็ขอให้เธอได้หยุดพักสักครู่หนึ่ง ชื่นชมกับตัวเราเองสักแป๊บหนึ่งนะครับ เธอยอดเยี่ยมมาก เธอเก่งมาก เธอผ่านทุกสถานการณ์ในวันนี้ได้มาอย่างยอดเยี่ยม เธอทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันเธอก็ได้เรียนรู้ กับบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตในวันนี้ เธอรู้ถึงความไม่สมบูรณ์แบบ ในตัวของเธอเองแต่เธอก็ยอมรับ และเมตตาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณ ตัวเราเอง ที่ก้าวข้าม ในทุกบททดสอบของวันนี้มาได้อีกหนึ่งวัน เธอสุดยอด เธอเจ๋งมากๆเลย ส่งคำชื่นชมด้วยความเมตตา และความรักตัวเราเองอย่างไม่มีเงื่อนไข กลับเข้าสู่ภายในหัวใจของตัวเรานะครับ โอเค เป็น Workshop สั้นๆนะสั้นๆล้างพลังงานลบและเติมพลังงานบวก ให้กับจิตวิญญาณของตัวเราเองครับทุก